ฟรีนเบคกี้พาทุกคนอำลาตัวละครปิ่นภักดิ์ในงาน The Loyal Pin Final Episode เดินทางมาจนถึงบทสรุปสุดท้ายของเรื่องแล้วกับเรื่องราวของความรักต่างฐานันดรในซีรีส์ จี แอล แนวพีเรียดเรื่องปิ่นภักดิ์ The Loyal Pin นำแสดงโดยสองสาวนักแสดงมากความสามารถเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองในบทบาทท่านหญิงอนินและฟรีนสโรชาจันกิมฮะในบทบาทคุณปิ่นซึ่งในงานนี้แฟนๆ ได้นั่งดูตอนจบไปพร้อมกับเหล่านักแสดงในเรื่องและได้ชมโชว์สุด พิเศษมากมายบนเวทีกับงาน The Loyal Pin Final Episode จัดขึ้นณสยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ศูนย์การค้าสยามพารากอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา งานเริ่มด้วยนั่งดูซีรีส์ปิ่นภักดิ์ตอนจบไปพร้อมๆกันจากนั้นเหล่านักแสดงในเรื่องทยอยขึ้นเวทีเพื่อส่งมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนซีรีส์โดยเริ่มที่คู่ขวัญของเรื่องอย่างฟรีนเบคกี้กับเพลงประกอบซีรีส์ Until That Day เสียงหวานๆของทั้งคู่ทำเอาแฟนๆซึ้งและยิ้มตามจากนั้นพิธีกรขึ้นกล่าวทักทายและสัมภาษณ์ทั้งคู่บนเวทีจากนั้นเป็นโชว์ร้องเดี่ยวของชามโอสถานนท์ในเพลง How Do I Live และเพลงฮิตอย่าง Sorry จากสามเพื่อนสาวสุดซี้ฟรีนเบคกี้ลูกน้ำต่อด้วยการประมูลภาพบนเวทีจำนวนสองภาพรายได้จากการประมูลส่งมอบให้กับ มูลนิธิพิทักษ์สตรี เอ เอ ที โดยไม่หักค่าใช้จ่ายยอดรวมทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หลังจากที่ประมูลภาพเสร็จเป็นโชว์ของสองสาว แพรเนลินยา และสองเจ็ดสโรชินี ในเพลงน่ารักรักอย่าง ผ้าเช็ดหน้า โชว์สุดท้ายด้วยเพลงซีรีส์ ชีวี ที่เหล่านักแสดงออกมาร้องร่วมกัน ปิดท้ายด้วยการสัมภาษณ์นักแสดงทั้งหมดพร้อมกับการบอกลาตัวละครและส่งตัวละครกลับคืนสู่นิยาย และกิจกรรมปิดงาน Hi Bye และ mini talk ถือเป็นการประกาศปิดจบซีรีส์ไปแบบอิ่มความสุขและประทับใจ ปิ่นภักดิ์เป็นซีรีส์ sapphic แนวดราม่าย้อนยุค สร้างจากนิยายชื่อเดียวกันของม่อนแมว เขียนบทโทรทัศน์โดยตินนาเป็นผลงานเรื่องที่ห้าของบริษัท Idol Factory และได้รับการเลือกจากกระทรวงพาณิชย์ให้เป็นซีรีส์นำร่องในการส่งเสริมสินค้าไทยสู่ระดับโลก เป็นเรื่องราวของความรักและอุปสรรคระหว่างหม่อมเจ้าหญิงอนิลพัฒน์ท่านหญิงอนินและหม่อมราชวงศ์ปิลันทิตา คุณหญิงปิ่น ซึ่งต้องฝ่าฟันทั้ง เรื่องฐานันดรและขนบธรรมเนียม นำแสดงโดยรีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองและสโรชาจันกิมฮะกำกับการแสดงโดยฟิลกิตติศักดิ์ ชีวาสัจจาสกุล ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก Idol Factory เผยแพร่ภาพตัวละครหลัก พร้อมประกาศเปิดตัวซีรีส์นี้ จากนั้นมีการ fitting ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเริ่มถ่ายทำในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ในระหว่างถ่ายทำมีการลงนามในบันทึกแสดงเจตจำนงความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อผลักดันสินค้าและบริการไทยสู่สากลผ่านซีรีส์เรื่องนี้ การถ่ายทำคิวเสร็จสิ้นในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งหมด ห้าสิบห้า คิว ใช้ระยะเวลาถ่ายทำทั้งสิ้น แปด เดือน มีการบวงสรวงซีรีส์ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นมีงาน The Loyal Pin Gala Premiere เพื่อให้ สาธารณชนรับชมตอนแรกพร้อมกับนักแสดงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนออกอากาศตอนแรกทางช่อง Workpoint ในวันที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ที แอล พี เอฟ ไอ เอ็น เอ แอล อี พี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปิ่นภักดิ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมติลอยันปิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Idol Factory